สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูสะพานนะครับ วันนี้น่าจะไปได้ไกลนะครับ สะพานที่สร้างติดกับสะพานพระรามเก้าครับท่านผู้ชม ที่คนไทยเรานะครับ สร้างได้อลังการนะครับ ตอนนี้ดูเสาสะพานโอ้โหยิ่งใหญ่ตระการตานะครับ ถ้าฝรั่งที่ไม่เคยมาประเทศไทยนะครับ ถ้ามาเห็นอาจจะตกใจก็ได้นะว่าประเทศไทยแลนด์ มีสะพานที่ใหญ่หลายสะพานนะครับ แต่เราก็ไม่เคยเห็นของเขานะครับ เห็นแต่อยู่ในรูปเห็นแต่อยู่ในวิดีโอนะครับ เพราะว่าเราไม่มีตังไปต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมมาดูสะพานที่สร้างติดกับสะพานพระรามเก้านะครับ ที่เป็นทางด่วนนะครับ น่าจะไปลงวิ่งไปตามถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ไปลงแถวแถวพระรามสองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ดูนะครับ เป็นสะพานที่ใหญ่นะครับ เส้นลวดผมดูแล้วหลายครั้งน่าจะใหญ่กว่าสะพานเดิมนะครับ เหมือนกับมีพญานาคหรือมังกรประมาณนั้นนะ น่าจะเป็นพญานาคนะครับ อยู่ตามต้นเสานะครับ มีเสาใหญ่ประมาณสี่เสานะครับ นี่ครับ เสาใหญ่สูงขึ้นประมาณสี่เสาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ คนไทยเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ก็ทำได้ขนาดนี้นะครับ แต่ก่อนนี้เคยขึ้นไปบนสะพานอะไรนะ ภูมิพลนะครับ สูงเหมือนกันนะครับ ตรงนั้นก็สูง ตรงตรงนี้ก็สูงเหมือนกันนะครับ แต่ตรงสะพานภูมิพลยาวนะครับ แต่ตรงนี้ก็คงน่าจะยาวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเชื่อมกันหมดนะครับ ถ้าเราขี่ขึ้นมาจากถนนเดิมแล้วก็มาเชื่อมออกตรงนี้น่าจะยาวเหมือนกันนะครับ ดูเครื่องมืออลังการมากครับนี่ครับ คงคงอีกนานอยู่นะครับ คงเพราะว่ากำลังทำเสานะครับ ดูครับสะพานยิ่งใหญ่มากครับ